การทำฮัจญ์ครั้งสุดท้าย หลังจากสงครามฮุนัยแล้ว โอ้ลูกๆที่รักของพ่อ ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้เดินทางกลับไปสู่บ้านของท่านในนครมะดีนะห์ ปีนี้เป็นปีที่สิบหลังจากที่ท่านศาสดาได้อพยพ ซึ่งปีนี้ได้รับการขนานนามว่า ปีแห่งการเลือกผู้สืบทอด มีผู้คนจำนวนมากมายจากเผ่าต่างๆเดินทางเข้ามาสู่นครมะดีนะห์ เพื่อขอเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งแต่ละเผ่าก็เดินทางมาจากทั่วทุกแว่นแคว้นของดินแดนอาหรับ ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีความปราบปลื้มยินดีอย่างที่สุด ที่ได้เห็นความปรารถนาของท่านบรรลุผลสมความตั้งใจ ท่านศาสดาและเห็นว่าองค์พระผู้อภิบาล ได้ทรงช่วยเหลือให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เผยแผ่ศาสนาที่เที่ยงแท้จนได้รับผลสำเร็จ สามารถนำผู้คนทั้งหลายออกมาจากความมืดมนและหลงผิดไร้ศรัทธา มาสู่แสงสว่างทางนำของศาสนาที่เที่ยงแท้ มาสู่สัจธรรมและการมีอีมานศรัทธา ในปีเดียวกันนี้ ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทรงเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณมหานครมักกะฮ์ ต่อหน้าฝูงคนอันมากมายที่มาประกอบพิธีทางศาสนาในเรื่องฮัจญ์ณตำบลมีนา ท่านศาสดาได้กล่าวพระวจนะอันทรงคุณค่า ซึ่งประวัติศาสตร์ได้จารึกพระวจนะแห่งองค์พระศาสดาเอาไว้ในวันนั้นว่า เป็นพระวจนะแห่งการอำลา ซึ่งเป็นการกล่าวให้โอวาทครั้งสุดท้ายของท่านศาสดาณนครมหานครมักกะฮ์ โอ้ลูกๆที่รักของพ่อ พ่อจะขอถ่ายทอด พูดของฉันนะ เพราะฉันไม่รู้ว่าในปีต่อไปนะ ฉันจะมีโอกาสมาพูดกับพวกท่านในสถานที่นี้อีกได้หรือไม่ ชีวิตและทรัพย์สินของพวกท่าน เป็นสิ่ง ต้องห้าม และเป็นสิ่งที่คนหนึ่งคนใดจะมาล่วงละเมิดไม่ได้จนกระทั่งพวกท่านเข้าเฝ้าองค์พระผู้อภิบาลของพวกท่าน เสมือนกับในวันนี้และเดือนนี้เป็นเวลาที่ต้องห้ามสำหรับพวกท่าน และเสมือนเมืองนี้เป็นเมืองต้องห้ามสำหรับพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจะต้องไปรับการสอบสวนจากองค์พระผู้อภิบาลของพวกท่าน ในการงานทุกอย่างที่พวกท่านได้กระทำเอาไว้ ท่านนบีกล่าวว่าโอ้ประชาชนที่รักทั้งหลาย พวกท่านนะ พวกท่านทั้งหลายมีสิทธิ์ที่ได้รับมอบหมาย เหนือฝ่ายสตรี และฝ่ายสตรีก็มีสิทธิ์เหนือฝ่ายชายเช่นกันในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ดังนั้นพวกท่านจงได้ปกครองดูแลภรรยาพวกท่าน ด้วยความรักด้วยความเมตตาให้อภัยเถิด แน่นอนใครที่ทำได้เช่นนั้นก็เท่ากับเขาได้ปกครองดูแลภรรยาเขา เอาไว้อยู่ในความพิทักษ์รักษาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกท่านทั้งหลายจงได้รักษาความศรัทธาเชื่อมั่นให้คงไว้ในจิตใจของพวกท่านนะ และจงได้หลีกเลี่ยงออกห่างจากเรื่องบาปกรรมความชั่วที่ศาสนาห้าม ดอกเบี้ยหรือการให้กู้ยืมโดยคิดดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามสำหรับลูกหนี้ สำหรับลูกหนี้ให้ส่งคืนเฉพาะเงินที่ยืมมา และเรื่องของดอกเบี้ยรายแรกที่จะต้องถูกยกเลิกคือดอกเบี้ยของน้าชายของฉันเองคืออับบาส บินอับดุลมุตตะลิบ นับแต่นี้ไปต่อจากนี้ไปเรื่องการแก้แค้นทดแทนกันด้วยเลือด เช่นในสมัยของยุคป่าเถื่อนเป็นเรื่องฮารามต้องห้าม การอาฆาตจองล้างจองผลาญกันด้วยเลือดต้องสุดสิ้นกันเสียที เริ่มต้นด้วยเรื่องการฆาตกรรมของอิบนีอาบีอาบินฮาริส และบรรดาข้าทาสคนใช้ของพวกท่าน ท่านก็จงดูแลเลี้ยงดูเขาด้วยอาหารเช่นเช่นที่พวกท่านรับทาน และให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแก่เขาแก่พวกเขา ด้วยเครื่องนุ่งห่มที่พวกท่านใช้ หากพวกเขาได้กระทำในสิ่งที่เป็นความผิดพลาดชนิดที่ท่านไม่ปรารถนาที่จะอภัยให้เขา ก็จงแยกทางกับเขาเสีย อย่าไปทำร้ายเฆี่ยนตีทำทารุณพวกเขาเพราะพวกเขาต่างก็เป็นบ่าวขององค์พระผู้อภิบาลเหมือนกับเราทั้งหลาย โอ้ประชาชนที่รักทั้งหลาย พวกท่านจงได้รำลึกจดจำในสิ่งที่ฉันพูดไว้นะ พวกท่านต้องรำลึกเอาไว้เสมอว่ามุสลิมทุกคนนั้นน่ะ เขามีฐานะเสมือนเป็นพี่น้องกับมุสลิมด้วยกัน พวกท่านทั้งหลายต่างมีความเท่าเทียมกันและให้ทุกคนมีความพอใจในสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีอยู่เสมอหน้ากัน พวกท่านแต่ละคนล้วนแต่เป็นสมาชิกของสังคมพี่น้องเดียวกัน จงปกป้องตัวของท่านให้ห่างไกลจากความอยุติธรรมในทุกเรื่องทุกกรณี ขอให้บุคคลที่อยู่ที่นี่ จงนำสิ่งที่ได้ยินจากฉันไปบอกเล่าแก่บุคคลที่เขาไม่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยนะ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่ได้รับการบอกเล่านั้น อาจจะมีความจดจำได้ดีกว่าบุคคลที่ได้ยินไปจากฉันโดยตรงก็เป็นได้ และผู้ใดที่เขาได้รับความไว้วางใจ เขาจะต้องไม่ให้ผู้ที่ไว้วางใจเขาต้องประสบความผิดหวังนะ โอ้พวกท่านทั้งหลาย หากเมื่อถึงเวลาที่ฉันต้องจากพวกท่านไปแล้ว พวกท่านจงอย่าได้หันกลับไปต่อสู้เป็นศัตรูหลั่งเลือดกันเหมือนสมัยโง่เง่าป่าเถื่อนที่ผ่านมานะ แท้จริงฉันได้มอบสิ่งหนึ่งแก่พวกท่านทั้งหลาย ซึ่งหากพวกท่านยึดเอาไว้อย่างมั่นคงแล้ว พวกท่านก็จะไม่หลงออกไปสู่หนทางที่เหลวไหลสิ่งนั้นคือคัมภีร์อัลกุรอาน โอ้มวลมนุษย์ทั้งหลาย แท้จริงพระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านนั่นคือพระองค์เดียว ต้นตระกูลของพวกท่านก็สืบเชื้อสายเดียวกันนั่นคืออาดัม และอาดัมถูกสร้างมาจากดิน แท้จริงผู้ที่มีเกียรติที่สุดในพวกเจ้านั้นคือผู้ที่มีความยำเกรงต่อการลงโทษจากอัลเลาะห์ตะอาลามากที่สุด คนอาหรับก็ใช่จะเป็นคนดีเลิศเหนือกว่าชนชาติอื่นๆนอกจากพวกเขาจะมีความยำเกรงมากกว่ากันเท่านั้น ท่านศาสดาได้กล่าวถ้อยคำที่ล้วนแล้วแต่ทรงคุณค่าอย่างกระตือรือร้น ตั้งใจปรารถนาให้บรรดาประชากรท่านรับเอาไปปฏิบัติ และนำเอาไปบอกต่อๆกันไป ท่านศาสดาได้จบถ้อยคำของท่านแต่ละประโยคด้วยคำกล่าวที่ว่า ข้าพระองค์ได้ประกาศสัจธรรมออกเผยแผ่ไปแล้ว โอ้องค์พระผู้อภิบาลขอได้ทรงเป็นพยานให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด และบรรดาผู้คนที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นั้นต่างก็กล่าวออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช่แล้ว พวกเราขอยืนยันเป็นพยานด้วยว่าท่านศาสดาได้ประกาศสัจธรรมมาสู่พวกเราแล้ว ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ใบหน้าของท่านแจ่มใสด้วยความยินดี ในตาของท่านเอ่อล้นไปด้วยน้ำตาแห่งความพอใจยินดี ท่านศาสดาได้ยกมือทั้งสองของท่านขึ้นสู่เบื้องสูงและกล่าวออกมาว่า ข้าพระองค์แสวงหาพระเมตตาปราณีจากพระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสนับสนุนเป็นพยานให้แก่ผลงานของข้าพระองค์ด้วยเถิด ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะดีงามเท่าการงานที่ประเสริฐ และไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะดีงามยิ่งไปกว่าความสำเร็จที่ได้รับจากผลงานที่ประเสริฐ โอ้ลูกๆที่รักของพ่อ ท่านศาสดาของเรามีสิทธิ์อันชอบธรรม ที่จะมีความสุขอย่างเต็มที่ ท่านได้เห็นผลงานของท่านบรรลุผลสำเร็จมาด้วยความเหนื่อยยากแสนสาหัส และการทำงานอย่างสุดกำลังในหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมาย ในชั่วชีวิตของท่านเอง ท่านศาสดาได้เห็นชาวอาหรับซึ่งแต่ก่อนเคยเคารพบูชากราบไหว้เทวรูปนานาชนิด และถวายเครื่องเซ่นสังเวยต่อบรรดารูปปั้นที่พวกเขาปั้นขึ้นมาแกะสลักขึ้นมาตามรูปร่างที่พวกเขาพอใจ และเมื่อปรารถนาอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดอยากได้รับผลสำเร็จในเรื่องไหน ก็มาอ้อนวอนวิงวอนขอความช่วยเหลือจากบรรดาเทวรูปที่เขาสร้างมาต่างๆนั้นเหล่านี้ ซึ่งเขามั่นใจว่ามีอำนาจที่จะบันดาลความสำเร็จให้แก่พวกเขาได้ ซึ่งเพียงบริเวณกะบะห์ในนครมักกะเท่านั้นยังมีเทวรูปอยู่ถึงสามร้อยหกสิบรูป แต่ผลงานอันอุตสาหะวิริยะของท่าน พร้อมทั้งได้รับความช่วยเหลือจากองค์พระผู้อภิบาล บรรดาชาวอาหรับส่วนใหญ่ได้หันกลับมาเคารพบูชาศรัทธา ในองค์อัลลอฮฺตะอาลาองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ไม่นำเอาสิ่งอื่นใดมาเคารพบูชาคู่เคียงกับพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้อย่างแท้จริง เมื่อท่านศาสดาเสร็จจากการให้โอวาทครั้งนี้แล้ว ท่านก็ได้ลงจากหลังอูฐพาหนะของท่านเพื่อกระทำละหมาดซุฮร และต่อมาก็ได้ละหมาดอัสร ท่านศาสดาได้สำนึกในพระเมตตาจากองค์พระผู้อภิบาล ที่ได้ทรงประทานความดีงามมากมายสุดขนานับแก่ตัวท่าน และแก่ผลงานของท่านในฐานะที่เป็นพระศาสนทูตขององค์อัลลอฮฺตะอาลา โองการเหล่านี้นับเป็นโองการสุดท้ายจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่ถูกประทานลงมาในเวลานั้นคือโองการเหล่านี้คือโองการในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่สี่ซึ่งมีข้อความมีใจความว่า ในวันนี้ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาสำหรับพวกเจ้า โองการที่ถูกประทานลงมาในโองการนี้ ทำให้ท่านศาสดาไม่มีความสงสัยเลยในจิตใจของท่านว่า ท่านได้เสร็จสิ้นการงานที่ท่านได้รับมอบหมายมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว และเวลาที่ตัวท่านจะต้องอำลาจากโลกนี้ไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้อภิบาล นั้นของตัวท่านอายุของท่านมันใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อท่านศาสดาได้รับโองการที่ท่านเพิ่งจะได้รับจากท่านญิบรีล ที่นำโองการจากองค์พระผู้อภิบาลมาสู่ท่าน ท่านศาสดาก็จะเอามาอ่านให้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านได้รับทราบ ท่านอบูบักรเมื่อได้ยินท่านศาสดาอ่านโองการนี้ ท่านก็เกิดความเข้าใจ และทราบความหมายเป็นอย่างดีจากอายะนี้ว่า ท่านศาสดาของเราได้รับการบอกกล่าวให้รู้ตัวล่วงหน้าแล้วว่า ท่านได้มาถึงช่วงปลายชีวิตของท่านแล้ว ดังนั้นท่านอบูบักรจึงไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้เลย โอวาทอำลาของท่านศาสดาถึงแม้จะเป็นโอวาทที่สั้นโอ้ลูกๆที่รักของพ่อ แต่เป็นโองการที่บรรลุด้วยถ้อยคำตักเตือนที่ทรงคุณค่ามหาศาล ก่อนที่สมัยอิสลามจะเกิดขึ้นนั้นน่ะ บรรดาคนที่มีกำลังมีอำนาจก็ข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่า คนรวยข่มเหงคนจน แต่ท่านศาสดาได้ปกป้องคุ้มครองให้ทรัพย์สิน และชีวิตเลือดเนื้อของแต่ละคนเป็นสิ่งที่ต้องห้ามของคนอื่น บรรดาผู้หญิงที่เคยมีฐานะเสมือนสัตว์เลี้ยง ท่านศาสดาก็เลยหาทางยกฐานะให้ความปลอดภัยแก่พวกนาง และรับรองสิทธิของนางให้เท่าเทียมสิทธิของฝ่ายชาย การให้กู้ยืมเงินโดยเรียกร้องดอกเบี้ยอย่างขูรีด กำลังระบาดในอาหรับ และความเลวร้ายในเรื่องดอกเบี้ยได้ทำลายชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวคนยากไร้มานับไม่ถ้วน ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้ทรงห้ามเรื่องดอกเบี้ยอย่างเด็ดขาด ท่านศาสดาได้ขอร้องให้บรรดามุสลิมหาทางให้ความช่วยเหลือแก่บรรดาพี่น้องมุสลิมที่ต่ำต้อยโดยโอกาสได้มีโอกาสได้ยืมโดยไม่คิดอัตราดอกเบี้ยกันด้วยเถอะ ผู้คนในสมัยก่อนอิสลาม ได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายระดับหลายวรรณะ แบ่งแยกกันว่าพวกฉันเป็นคนชั้นสูงพวกนั้นเป็นคนชั้นต่ำ แต่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกแก่พวกเขาว่า พวกเขาทั้งหลายนั้นไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำ ทุกคนอยู่ในฐานะเท่าเทียมกันในความเมตตาคุ้มครองแห่งองค์พระผู้อภิบาล ในโอวาทอำลาที่ท่านศาสดาให้แก่พวกเรานี้นะ ท่านกล่าวแก่พวกเราว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นต่างมีฐานะเป็นพี่น้องกัน และเสมือนเป็นพี่น้องในครอบครัวเดียวกัน ดังนั้นผู้ศรัทธาแต่ละคนควรที่จะต้องเมตตา ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราต้องช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เราจะทำได้ ในสมัยก่อนบรรดาคนรับใช้และพวกเชลยศึก ต่างได้รับการปฏิบัติอย่างเลวร้าย แต่ท่านศาสดาได้มาแนะนำตักเตือนให้มวลผู้ศรัทธาปฏิบัติต่อพวกเขาเสมือนเป็นพี่น้องของเราเหมือนกัน ต้องให้การเลี้ยงดูคนใช้ของเราด้วยอาหารแบบเดียวกับที่เรารับประทาน และให้เสื้อผ้าลักษณะเดียวกับที่เราใช้สวมแก่บรรดาคนที่เขามารับใช้เรา โอ้ลูกๆที่รักของพ่อ เจ้าได้เคยรู้เกี่ยวกับโอวาทคำสอนคำสั่งคำแนะนำที่ไหนบ้างไหม ที่แนะนำให้ความเท่าเทียมและลดช่องว่าง ระหว่างนายจ้างกับคนรับใช้ได้เหมาะสมอย่างโอวาทของท่านรอซูลุลลอฮ์นี้ โอ้ลูกลูกที่รักของพ่อ หากพวกเราได้เก็บคำแนะนำตักเตือนสั่งสอนเหล่านี้ จากท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ในจิตใจของเราแล้ว ลูกๆพยายามนำเอามาปฏิบัติ เราจะได้พบกับความสุขสงบในชีวิตของเราอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวลูกๆที่รักของพ่อ ศาสนาอิสลามของเรานั้นเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม และมากมายไปด้วยแบบอย่างจากท่านศาสดา เราต้องพยายามศึกษาให้รู้ถึงคุณธรรมที่ศาสดาเรามีเมื่อเราเกิดมาเป็นมุสลิมแล้ว พฤติการดำเนินชีวิตของเราจะต้องมีร่องรอยของความดีงาม ในของทางของศาสนาปรากฏอยู่ในการกระทำในการดำเนินชีวิตของเราให้ได้ ลูกๆที่รักของพ่อ เจ้าจะต้องเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมาที่ดี เจ้าจะต้องศึกษาหาวิชาความรู้ในหนทางศาสนาด้วย เพื่อพ่อจะได้มีความภูมิใจในตัวเจ้าว่าพ่อได้หยิบยื่นศาสนาอิสลาม ส่งต่อไปถึงลูกๆที่รักของพ่อแล้ว และเจ้าก็จะต้องประพฤติตัวให้ดี รักษาชีวิตให้สะอาดสมศักดิ์ศรีของมุสลิม และต้องพยายามส่งต่อศาสนาอิสลามไปให้ผู้สืบเชื้อสายต่อจากเจ้าให้เป็นได้ เอาละลูกๆที่รักของพ่อคืนนี้มันก็ชักจะดึกแล้วนะ วันนี้ไปนอนเสียเถอะลูก คืนพรุ่งนี้เราจะได้มาบอกเล่ากันใหม่ ขอลูกที่รักของพ่อจงมีความดีงามพร้อมด้วยพระเมตตาจากองค์พระผู้อภิบาลผู้คุ้มครองตลอดไปด้วยเถิด